สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอไลฟ์สดแบบแสงสีสวยๆ สักหน่อยนะคะ จะชมสีสันสวยงามนะคะ ทุกท่านค่ะ แสงสี ออกไป เข้าไปเล่นในห้องนอน ไปเปิดเสียงดังแล้วไป ไปเข้าไปข้างในก่อนก็ได้ ไป ไปเลย ชมแสงสี สีสันสวยงามนะคะทุกคนค่ะ ต้อนรับปีใหม่ วันนี้ส่งท้ายปีเก่านะคะทุกคน พักสายตาเนาะพี่น้อง มาดูสีสันสวยงามสักหน่อย ขอโทษนะทุกคน สายไฟร่วง สายไฟหลุด ไม่มีสี ไม่มีแสงเลย ปลั๊กหลุด ขอโทษด้วยนะคะ ปลั๊กไฟหลุดแป๊บนึงนะคะ มาชมสีสันสวยงามนะคะทุกคน ไลฟ์สดนี่เนาะพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะคะ สาวเดือนขอพักเบรกสักหน่อยนะคะทุกคน เบรก <laughs> ใช่ค่ะ สวย ใช่ สวยงามมากค่ะ สำหรับงานปาร์ตี้นะคะ แสงสีสวยงามแบบนี้สำหรับงานปาร์ตี้นะคะ ถ้าเรามีงานปาร์ตี้เราไปประดับ <coughs> ประดับแบบว่าเราไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็เปิด ไม่ต้องเปิดไฟธรรมดา แต่เราเปิดแสงสีแบบนี้เลย ใส่ในงานปาร์ตี้เลยนะ สวยงามมากนะคะ เหมาะกับงานวันเกิดหรือว่างานสังสรรค์ปีใหม่ก็ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ งานที่บ้านเรานะคะ จัดแบบมีแสงสีสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน สำหรับงานปีใหม่ก็โอเคนะคะทุกคนนะ สั่งในลาซาด้าทุกคนค่ะนะ มีขายเยอะแยะเลย บางที บางสีมัน ถ้าเราเลือกเอามัน ถ้าเป็นสีนี้มันจะเป็นคล้ายๆ กับ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็มีแสงสีที่เป็นรูปหัวใจออกมาแบบนี้ เป็นรูปหัวใจก็มี เราเลือกเอานะคะ อันนี้มันเป็นแสงสีแบบว่าลายน้ำแข็ง ก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เหมาะกับงานปาร์ตี้เล็กๆ จัดงานวันเกิดหรืองานปีใหม่ หรือว่าชอบบรรยากาศโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะ สุดยอดเลยนะคะทุกคนนะ สวยงามมาก ทุกคนดู ดูทุกคนนะ ถ้าเราประดับดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วมีสีมีสันแบบนี้สวยงามมากเลย เป็นคลื่น สีแดงนี่ชอบมากเลย สีแดงนะคะทุกคน สีแดงทับทิมนะคะทุกคนนะ มันจะเป็นสีแดงทับทิมนะคะ สวยงามมาก สาวเดือนชอบมากนะคะ แฟนซื้อมาให้ลูกสาวนะคะทุกคนนะ แฟนซื้อมาให้ลูกสาวใน ให้เพื่อนเปิดนอนในห้องนะคะทุกคนนะ ทุกคนดูเพดาน ทุกคนดูเพดาน ทุกคนขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตแป๊บนึง ทุกคนดูเพดานข้างบน นี่มันจะเป็นคลื่นแบบนี้เลย นี่เป็นห้องนะ อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน เนี่ยมันกระจายได้เยอะเลยนะคะ ได้ทั้งห้องเลยจริงๆ นะทุกคนนะ นี่คือเพดานห้องจริงๆ นะทุกคน <laughs> มันกระจายแสงสีไปได้เยอะเลยทุกคนค่ะ นะ เนี่ย ได้ทั้งห้องเลยนะคะ ลูกสาว ส่วนมากลูกสาวเอาไปเปิดไฟนอนด้วยตอนกลางคืน นี่นะคะ สวยมากนะคะ สีแดงนี่คือชอบมากนะคะ นะคะ เป็นคลื่น เหมาะกับการสังสรรค์ปีใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ อู้ สวยมาก สีแดงสวยมากนะคะทุกคน สีแดงทับทิม ไม่ใช่สีแดงแบบแป๊ดเลยนะคะ อันนี้เป็นสีแดงทับทิมนะคะทุกคนนะ ดู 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 สาวเดือนชอบสีแดงมาก สีแดงกับเขียวกับฟ้าเนี่ย คือชอบมากทุกคนเนี่ย ดู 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 เป็นคลื่นแบบสวยเลยนะคะทุกคนนะ สาวเดือนขอพักนะคะทุกคน พักให้พี่น้องมาดูแสงสีสวยงาม ชมความสวยงามของแสงสีนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไลฟ์สดนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ นะคะ ผ่อนคลายสักนิดนึงนะคะทุกคนนะ ผ่อนคลาย ดูความสวยงามนะคะทุกคน แล้วจะ ถ้าเราเปิดเป็นงานปาร์ตี้นะคะทุกคน เราก็จะเปิดเพลงแบบเบาๆนะคะทุกคนนะ เบาๆ เพลงโรแมนติกนะคะทุกคน เพลงฝรั่ง เข้ากันเลยกับบรรยากาศทุกคนนะ มันจะเป็นแบบงานปาร์ตี้แบบสังสรรค์กันนะทุกคนนะ ถ้ามีแสงสีแสง จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวยงามมาก เดี๋ยวจะให้แฟนสั่งเป็นรูปหัวใจนะคะ มันจะมีแบบเป็นรูปหัวใจออกมา ให้แฟนสั่งนะคะทุกคน เดี๋ยว ไม่แพงทุกคน ไม่แพงนะคะ มีลาซาด้า มีขายที่ลาซาด้า ไม่แพงนะคะ สวยมาก เป็นคลื่น สีแดงนี่สุดยอดเลยนะคะ สีแดงนี่สุดยอดเลยนะ สลับแสงสีไปเลยนะคะ เป็นคลื่นเลยทุกคน เป็นคลื่นเลย สีสันสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้สาวเดือนก็ ทุกคนนั่งออกกล้องไลฟ์สดก็เหมือนง่วงๆนะทุกคนนะ เพราะว่าฝนตกเกาะสมุยเนาะ ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ที่เกาะพะงันนะทุกคน แต่ก็ย้านคือกันเด้ทุกคน ย้านเกาะสมุยสิท่วมบ่เนาะ สาวเดือนก็ลุ้นอยู่คือกัน เพราะว่ามันตกมา 3-4 วันนี้แล้วทุกคน 4 มื้อแล้วนะ <coughs> 4 วันติดๆแล้วนะคะ เกาะสมุยก็ได้ อากาศครึ้ม หนาวทุกคน หนาว สาวเดือนก็นั่งไลฟ์สดแบบ <laughs> เป็นชั่วโมง บ่ค่อยนานทุกคน นานบ่ได้เนาะ ก็เลยมาผ่อนคลายด้วยแสงสีนะคะทุกคนนะ นำเสนอสีสันสวยงามให้พี่ให้น้องดูผ่อนคลายไปด้วยกันนะคะ สาวเดือนก็อยากนอนเนาะ บรรยากาศมันเย็นนะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังตกคือกันทุกคน กำลังตก ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศเย็นมากทุกคนนะ พักก่อน สาวเดือนพักไลฟ์สดนี้ก็จะเป็นแสงสีรอบหน้าก่อนเด้อพี่น้อง เก็บเวลาก่อนนะทุกคน เก็บเวลา เก็บหลักกิโลก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาทักทาย
พ่อตื่นแล้ว
พ่อตื่นแล้ว พ่อมาเข้าห้องน้ำบ่ลูก You stand up นะ โอเค not okay today.
Okay.
พ่อใหญ่ก็บ่สบายทุกคน แกท้องบ่ค่อยดี ท้องไส้แกบ่ค่อยดีนะคนนะ ชวนไปหาหมอแกก็ไม่อยากจะไปโรงพยาบาล ฝรั่งบ่อยากไปโรงพยาบาล ฝรั่งย้านยา ย้านน่ะ ได้กินยา <laughs> รักษาเอง สงสัยแกเคยเป็นอยู่ทุกคน แกก็หายเอง แกมีวิธีรักษาตัวเองอยู่ทุกคนค่ะ ชวนไปโรงพยาบาลหรือว่าไป นี่โรงพยาบาลใกล้ๆ นี่ โรงพยาบาลมันเป็นอนามัย แต่ว่าหมอเก่งเหมือนกัน เก่งเหมือนเป็นหมออยู่โรงพยาบาลเลยทุกคนนะ หมอเก่งนะ ตำบลแม่น้ำ เกาะสมุยนี่ สาวเดือนไปหาหมออนามัยประจำทุกคน ถ้าไม่ไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไกลนะคะทุกคน ไกลอยู่ ประมาณ 15-16 กิโล โอ้ บ่ทนทุกคนค่ะ ถ้าสายตาดีๆ แต่ก่อนน่ะไปได้ ไปคนเดียวก็ได้ ไปโรงพยาบาล ขี่มอไซค์ไปคนเดียวได้นะทุกคนนะ เพราะว่าสายตายังดีอยู่ แต่ช่วงนี้คล้ายๆ กับสายตาเฮาเส้นประสาทบ่ค่อยดีปานใดนะทุกคน นอนหลับพักผ่อนบ่เพียงพอ กลัวมันจะวูบ สาวเดือนกลัวขี่มอไซค์ไปแล้วสายตามัน อันนี้สมองบ่ค่อยอันนั้นปานใด ก็เลยไม่กล้าขี่มอไซค์ ช่วงระยะเป็นกรดไหลย้อนอะ สายตาดีมาก ไปคนเดียวก็ได้ เป็นกรดไหลย้อน ไปรับยา ไปรับยากรดไหลย้อนคนเดียวก็ได้ ขี่มอไซค์ไป แต่ช่วงนี้นะ โอ้ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ดีขึ้นอยู่นิดนึง ช่วงนี้ก็ได้ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะทุกคน แต่ว่าสาวเดือนก็บ่อยากไป เพราะฝนตกช่วงนี้ พ่อใหญ่ยิ่งบ่อยากไปเลยโรงพยาบาล ไปแล้วเพิ่นว่าไปเอายามา กินยายิ่งป่วย เพิ่นว่า <laughs> ฝรั่งเนาะ แกมีวิธีรักษาตัวเองนั่นแหละ เคยเป็น สงสัยแกเคยเป็นท้องแบบไม่ดี แกก็รักษาด้วยยาแกนั่นแหละ ส่วนมากแกไปซื้อยากินเองทุกคน ตามร้านขายยาแบบว่า ซื้อกินเองนะ เป็นได้ 3-4 วันแล้ว ตาไม้ก็ได้ ท้องบ่ดี 3-4 วันแล้ว วันนี้ว่าเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น นอนก็ไม่ค่อยหลับนะคะทุกคน พ่อใหญ่ เพราะว่ามันสงสัยเพิ่นปวดท้องเนาะพี่น้องเนาะ มันท้องไส้มันไม่ดี มันก็รบกวนการนอนอะ นอนบ่ค่อยดี สงสัยแกกินข้าวไม่ตรงเวลาบ่ ส่วนมากเห็นแกตื่นมาก็ 10 โมงแล้วนี่ เพิ่งตื่นนี่ 10 โมง 11 โมงนี่ แต่ว่าแกแข็งแรงนะ สุขภาพแกแข็งแรง แข็งแรงกว่าเดือนอีก อายุมากแล้ว 60 กว่าปีแล้ว แกแข็งแรงมาก แกเป็นผู้ชายเนาะ แต่สาวเดือนอายุหลักสี่ขึ้นเลยก็ โอ้ย เป็นกรดไหลย้อนกับแพนิคก็ไปเป็นครึ่งแล้วทุกคน สุขภาพนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ฟื้นฟูร่างกายนั่นแหละทุกคนนะ ฟื้นฟูร่างกายและดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอยู่ อีกไม่นานก็หายนะทุกคนนะ แพนิค ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ไม่เป็นกรดไหลย้อนแล้ว แต่ว่าเรื่องการนอนนี่แหละ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะทุกคน แต่ว่าอยากจะให้มันน้ำหนักขึ้นน่ะ สาวเดือนอยากน้ำหนักประมาณ 55 นะคะทุกคน เหมือนแต่ก่อนน่ะ ตอนนี้น้ำหนัก 52 50 50.8 50.9 นี่แหละทุกคน สาวเดือนอยาก 55 พุ้นเด้ อยากอ้วนเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเราอายุมากแล้ว เราอายุน้ำหนักน้อยมันก็เป็นบางคนนะ แต่สาวเดือนอยากน้ำหนัก 55 <laughs> ไม่ได้อยากได้หุ่นแบบนี้นะทุกคน ผอมๆ แบบนี้สาวเดือนบ่ค่อยมักปานใดนะ อยากมีเนื้อมีหนังขึ้นมากว่านี้สัก 3 โลนะทุกคนนะ พยายามกินอยู่ พยายามกิน พยายามอัพ แต่ก่อน 50 กิโลนะคะทุกคน มันก็ขึ้นมาอยู่ 8-9 ขีดก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวกินต่อ กินต่อทุกคน อย่างน้อยให้อัพขึ้นมาอีกกิโลหนึ่ง 53 ก็ยังดี อัพไปทีละกิโลนะคะทุกคนนะ ใช้เวลานานเหมือนกันเด้ กว่าจะขึ้นมา 7-8 ขีด 9 ขีดนี่ก็ใช้เวลาเด้นะ 2 เดือนน่ะ เดือนกว่า 2 เดือนน่ะทุกคน กว่าจะขึ้นละกิโล แต่ถ้าได้ขึ้นแล้วก็ลงยากนะ ถ้าเรารักษาระดับการกินแล้วก็การนอนหลับนี่ ก็ลงยากเหมือนกันนะทุกคนนะ ถ้ามันขึ้นมาแล้วอะ ถ้าเรารักษาสมดุลในร่างกายดี น้ำหนักมันก็ไม่ลดหรอกนะคะ สาวเดือนก็พยายามอัพ พยายามกินอยู่ ถ้าขึ้นมา 50 54 53 นี่ โอ้ ดีใจมาก แต่ช่วงนี้ก็ดีใจสุดๆ แล้วนะ 50 51 แล้ว ตีไป 51 กิโลก็ถือว่าดีแล้วนะ 51 กิโลก็ถือว่ายังดี แต่ว่ายังน้อย สาวเดือนอยากอัพขึ้นมา 52 อยู่ตอนนี้นะ พ่อใหญ่ตื่นแล้วก็อาบน้ำอยู่ทุกคนช่วงนี้ ตอนนี้เพิ่นอาบน้ำอยู่ อาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเราไลฟ์สดอีกจักหน่อย ให้เพิ่นอาบน้ำแล้ว เพิ่นสิมาเบิ่งโทรทัศน์อีกแหละทุกคน งานเข้าสาวเดือนอีกแหละ อาจจะไปไลฟ์ห้องนอนนะคะทุกคน อาจจะไลฟ์เงียบเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะ สาวเดือนพักผ่อนจักหน่อยเนาะ อาจจะไลฟ์สดต่อ เก็บเวลาสักหน่อยเนาะทุกคนค่ะนะ ตามหลักกิโล <laughs> ตามหลักกิโลทุกคนค่ะ ยังยาวไกลเลย อาจจะเข้าไปในห้องนอนนะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็ได้ พาพี่พาน้องเข้าห้องนอนก่อนนะคะ ถ้าพ่อใหญ่อาบน้ำแล้วก็สิเข้าห้องนอน ไปไล่แสงสีสวยสีสันให้พี่ให้น้องดูเหมือนเดิมนั่นแหละ เราหมุนแบบนี้ได้ทุกคนนี่นะ เราหมุนแล้วมันจะไปกับเราเป็นห้องเลย เต็มห้องเลยนะทุกคนนะ เต็มห้องเลย นี่คือเพดาน เพดานห้องนะทุกคนเนี่ย เนี่ย เพดานห้องนะคะ สวยไหมทุกคน สวยไหมคะ นี่คือเพดานนะคะ มันจะกว้างขนาดเลยนะ แสงไฟเนี่ยนะ มันกว้างขนาดเลย เนี่ย ทุกคนดู แล้วถ้าเราหมุนไปมันก็จะไปแบบสวยงามเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่หมุนมันก็ไปตามแบบนี้เลย มันจะนิ่ง นี่ทุกคน มันจะนิ่งแบบนี้ ก็สวยมากนะคะทุกคน สวยมาก แฟนซื้อมาให้น้องฟ้านะคะ ลูกสาวคนโต ให้เพิ่นน่ะมีแสงสีสวยงามในห้องนะ ลูกสาวน่าจะเปิดนอนทั้งคืนหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ไปแย่งลูกสาวมาทุกคน ไปแย่งลูกสาวออกมา มาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องเบิ่งสีสันสวยงามนะคะ สาวเดือนสิไปห้องนอนนะคะทุกคนนะ ขอจบไลฟ์สดตอนนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปไลฟ์ต่อที่ห้องนอนนะคะทุกคนนะ อาจจะมืด แม่จะมาไลฟ์สดตรงนี้ ไปปิดผ้าให้แม่หน่อย ปิดผ้าให้แม่หน่อยนะ